จะดื้ออีกนานไหมจะดื้ออีกนานไหม หืม เอาละ ตกลงเป็นสนามให้พวกแกใช่ไหมเนี่ย อ้าวขึ้นมา เร็ววิ่ง โอ้โห อือหืออือหือ สุดยอดสุดยอด โอ้ย โอ้ มาเลยมาเลย โอ้ย พังหมดแล้วพังหมดแล้ว จบหรือยังเกมนี้จบหรือยัง โอ้โห มิมี่มิมี่โมโม่ โมโม่ โอ้โอ้โอ้ ยอมแพ้ไหมเนี่ยยอมแพ้ไหมเนี่ย